Attention please. The world is laboratory living for find a hypothesis return to the highest greatness of ourselves all along นะคะโลกนี้คือห้องทดลองในการใช้ชีวิตเพื่อหาสมมุติฐานกลับสู่ความยิ่งใหญ่สูงสุดของคุณเองนะนี่คือสิ่งที่เราอยู่ในยุคที่ตื่นรู้นะคะเพราะมีงานวิจัยงานวิทยาศาสตร์เข้ามารองรับในการที่จะเปลี่ยนสสารของเราให้กลับสู่พลังงานหรือถ้าภาษานะคะในยุคก่อนที่ไม่เกี่ยวกับในเรื่องราววิทยาศาสตร์ในการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะก็จะมีในการที่บอกว่าโอ้โหแสงส่อง <laughs> เอาแว่นออกกันนะโอเคก็จะใช้ในคำว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าทางด้านจิตวิญญาณล้วนๆนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นการบรรลุธรรมและการบรรลุธรรมมันก็มีหลายระดับมากนะคะในเรื่องราวจากปุถุชนนะคะบรรลุขั้นโสดาบันและจะต้องมีวิธีการนะคะทำสมาธินะคะที่ค่อนข้างจะ ที่เรามองในความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่เราเอื้อมไม่ถึงนะคะเราเอื้อมไม่ถึงและที่สำคัญก็คือมันจะต้องตัดนะคะใช้ความสะดวกตัดจากโลกภายนอกชนิดที่ว่า ตามไม่ตามกระแส อะไรของโลกทั้งสิ้น <laughs> นึกไหมมันก็จะทำให้นะคะการดำรงชีวิตของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นนะคะไปในทางที่ progress อะเจริญก้าวหน้านะคะเจริญก้าวหน้าไปกับการพัฒนาของโลกและธรรมชาติอันนี้นะคะทีนี้เนี่ยมาถึงยุคพลังงานใหม่นะคะดิฉันก็มาถึงยุคพลังงานใหม่เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการว่าการที่เราจะพัฒนาในเรื่องราวกายใจจิตนะคะเรื่องวิญญาณจิตวิญญาณของเราหรือชีวิตของเรา <laughs> ใส่ตานิดนึงนะ มันก็เป็นเรื่องราวของการนะคะไปได้ร่วมสมัยกับความพัฒนานะคะเจริญก้าวหน้ากับในเรื่องราวเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์นะคะเพราะนะคะเรื่องจิตและเรื่องกายมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องแยกออกจากกันอีกนึกไหมคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่นะคะจิตใจมันยกระดับหรือพัฒนาเนี่ยมันจะทำให้ระดับกายภาพมันยกและพัฒนาเข้าไปด้วยดังนั้นการบรรลุธรรมนะคะในยุคใหม่เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องราวของนะคะการที่ ไม่ต้องเอาตัวเองแตกแยกนะคะไปสู่ในสิ่งที่เรียกปลีกวิเวกอีกต่อไป คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตนะคะร่วมสมัยกับความเป็นปัจจุบันนะคะคือดำรงชีวิตแบบเป็นปกติ ไปได้เลยนะครับดำรงชีวิตเป็นแบบปกติได้เลยและคุณก็สามารถบรรลุธรรมะนะคะธรรมะก็คือธรรมชาติดังนั้นใหญ่แตกแยกของความว่าธรรมะเนี่ยออกจากชีวิตค่ะนะคะเพราะว่าชีวิตเรานะคะถ้าคุณทำอะไรที่ฝืนกฎธรรมชาติคุณก็ขัดแย้งกับความเป็นจริงของชีวิตนะความเป็นจริงของชีวิตมันคือความเป็นหนึ่งเดียวนะคะความหนึ่งเดียวและไม่ต้องแตกแยกอีกต่อไปกลับเข้ามาเป็นเรื่องราวของตัวตนนะคะในความเป็นบริสุทธิ์ที่ไม่ต้องแตกแยกอีกต่อไปถ้าเข้าใจในตรงจุดนี้กลับเข้ามาบ้านแห่งใจด้วยความรักนะคะที่ยิ่งใหญ่นะคะของตัวคุณเองมันก็จะเป็นเรื่องราวที่นะคะ สร้างชีวิตนะคะมีความสุขไปแล้วก็ได้ยกระดับนะคะในเรื่องราวการพัฒนากายใจจิตไปพร้อมๆกันและนี่คือสิ่งที่เราจึงต้องมีโลกใบนี้หรือเราจึงต้องมาอยู่ในกายภาพและอยู่บนโลกใบนี้เพื่อที่จะ ใช้ร่างกายนี้นะคะมาทดลองในเรื่องราวขับเคลื่อนพลังงาน ให้สู่ความเป็นจริงสูงสุดในตัวเรา เปลี่ยนจากสสาร คนสัตว์สิ่งของใช่ไหมเราเป็นคนใช่ไหมเปลี่ยนจากสสารในความเป็นคนที่เราได้ครอบครองอยู่ คุณทุกคนได้ครอบครองเซลล์ทั้งหมด50ล้านล้านเซลล์ของตัวคุณเอง คุณมีหน้าที่จะเปลี่ยนนะคะในเรื่องราวขับเคลื่อนจิตวิญญาณนะคะกายใจจิตหรือจิตวิญญาณจิตใจของคนที่อยู่ได้นะคะเป็นมีร่างกายเป็นวิหารเราทำเนี่ย คุณจะต้องมีหน้าที่ในการที่จะทำให้วิหารธรรมของคุณนะคะกลับเป็น พลังงาน คุณจะเปลี่ยนกายของคุณยังไงให้กลับเป็นพลังงานนี่คือสิ่งที่ใช้กระบวนการนะคะในเรื่องราวทวาร5อายตนะ6ซึ่งนี่แหละสิ่งที่คุณต้องควบคุมที่พูดมากันทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยแหละนะคะนั่นก็คือว่าการที่อยู่บนโลกใบนี้การที่ใช้กายภาพตรงนี้คุณก็คือนักทดลองโลกก็คือห้องทดลองและคุณไม่ต้องเอาคนอื่นมาทดลอง <laughs> คุณไม่ต้องเอาคนอื่นมาทดลองตัวคุณนั่นแหละนะคะจำเป็นที่จะต้องขับเคลื่อนนะในเรื่องราว วิถีนะคะเวิร์กช็อปแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์หาสมมติฐานว่าคุณจะขับเคลื่อนพลังงานชีวิตของคุณอย่างไรตั้งแต่เช้าจรดเย็นใน 24 ชั่วโมงของคุณและยังคงมีชีวิตอยู่ตราบที่คุณนะคะยังขับเคลื่อนร่างกายได้คุณจะทดลองอะไรแล้วคุณได้พบกับอะไรนี่คือสิ่งที่โลกใบนี้นะคะต้อนรับคุณมาเป็นนักวิทยาศาสตร์โอเคไหม หัวข้อนี้มันคลาสสิกมากแล้วเป็นทอยฉีถือว่าเผื่อนะคะใครที่เป็นนักพจน์นักปราชญ์ เพื่อใครที่ตื่นรู้มาก่อนหน้ามันทอจี้ได้หัวข้อนี้จะเอาไปต่อยอดนะคะอธิบายในเรื่องราวความหมายของห้องทดลองที่สวยสดงดงามนี้แล้วก็ความหมายของกายภาพของนะคะนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตัวคุณนั่นแหละคือนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นะคะบางคลิปนะคะบางช่องเนี่ย เขาก็จะเรียกพวกเราว่าปรมาจารย์นะคะคุณไปฟังอย่างกรณีช่องไหนอะช่อง Key of Life 888นะคะเวลาคุณไปฟังปุ๊บเขาก็จะกล่าวเลยว่านะคะก็กล่าวต้อนรับปรมาจารย์บนโลกใบนี้นะคะคือเราทุกคนนะล้วนผ่านการทดสอบนะคะในเรื่องเราชีวิตตัวเองหลายรูปแบบมากหลายรูปแบบมากนะคะคือ transform จาก สสารไอ้ transform จากพลังงานมาสู่สสาร ในรูปแบบที่อยากเรียนรู้ประสบการณ์บนโลกนี้มากมายก่ายกองนะคะแต่มาในปัจจุบันเนี้ยที่เรามาเจอกัน ในคลิปนี้ไลฟ์เนี้ยนะคะมันเป็นเรื่องราวของนะคะยุคที่ เจริญรุ่งเรืองทางด้านเทคโนโลยี จึงทำให้เราเนี่ย นำในเรื่องราวจิ๊กซอว์ที่เรานะคะแต่ละคนมีไอเดียปิ๊งวับเอามาใส่ให้กับโลกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ผู้อื่นได้สมมติฐานตรงนี้เขาก็จะเอาไปต่อยอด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 นะคะมันทอยจี้ก็ได้ประโยชน์นะคะจากการที่ไปฟังโค้ชครูมากมายนะคะทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยนะคะเข้ามาเพื่อเอามาต่อยอดกับการทดลองใช้กับชีวิต แต่มันเป็นการทดลองที่ ไม่ได้มีความเสียหายนะคะไม่ได้มีความเดือดร้อนผู้ใด ถ้าคุณไม่เดือดร้อน <laughs> เป็นการทดลองที่ไม่เดือดร้อนผู้ใดถ้าคุณไม่เดือดร้อนนะคะกระบวนการในการทดลองของคุณก็คือการจัดระบบพลังงานในตัวคุณเท่านั้นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้คุณค่าของ ชีวิตตัวคุณเอง ว่าจะพัฒนานะคะไปสู่พลังงานนะคะที่มันสูงสุดได้อย่างไรถ้าภาษานะคะถ้าเกิดพวกเรา เป็นสายพุทธเนี่ย เราจะได้เห็นว่าจะมีพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุนะคะคำว่าพระบรมสารีริกธาตุนี่ก็คือจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสรีระสังขารของพระพุทธองค์ที่ นะคะ กลายเป็นนะคะหลังจากที่ชาวเขาเรียกว่า เพลิงสรีระนะคะพระบรมในเรื่องพิธีในเรื่องราวที่นะคะ เขาเรียกว่า ภาษาศัพท์มันยากเนาะก็คือจะใช้คำว่าคำงามๆแล้วกันเนาะเป็นพิธีนะคะที่เกี่ยวกับในการที่ถวายตอนที่ท่านสวรรคตเนาะทีนี้ก็เป็นบ้านเราก็คือ เผาศพน่ะนะคะแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยในเรื่องราวนะคะอธิธาตุของพระองค์ท่านเนี่ยกลายเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะนั่นก็คือว่า ตัวร่างกายของพระพุทธเจ้าท่านน่ะนะคะก็กลายเป็นพลังงานนะคะพลังงานแล้วก็กลายเป็นธาตุธาตุก็คือพลังงานนะคะ เป็นต้นธาตุที่มีความนะคะ มีความทรงคุณค่าแล้วในกายของนะคะผู้ที่เป็นสาวกของท่านอันนี้คือเปรียบเทียบนะสาวกของท่านก็กลายเป็นนะคะ พระธาตุเนี่ยก็จะมีตั้งแต่นะคะถ้าเกิดใครศึกษาเรื่องนี้ก็จะมีพระธาตุนะคะตั้งแต่พระอรหันต์ทุกพระองค์อ่ะมีพระธาตุหมด นะแล้วก็เกิดใคร อยู่ในธุรกิจ อามูเลตอะ amulet ก็คือเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเนี่ยก็จะมีพระธาตุเนี่ยเอาไว้ให้บูชานะฮะนี่ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาที่ใครเอาไปบูชาแล้วเชื่อมโยงกับพลังงานของนะคะในเรื่องราวความบริสุทธิ์ที่คุณใช้คำว่าบริสุทธิ์นะคะดังนั้นบุคคลนะคะบุคคลที่ปฏิบัติตนเองในระดับนะคะพลังในระดับสสารคือร่างกายเนี่ย จนกระทั่งกายเนี่ยกลายเป็นความบริสุทธิ์ก็คือความเป็นสสารเนี่ยนะคะเมื่อเกิดในเรื่องราวของการที่ สลายไปเป็นเถ้าถ่านแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นในเรื่องราวธาตุที่มีมูลค่ามีราคาและเป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการอย่างนี้นะคะอันนี้คือยกเป็นตัวอย่างสำหรับ ในสิ่งที่เรามีความรู้ว่าทำไมต้องนะคะบูชาพระบรมสารีริกธาตุทำไมต้องอยากบูชาพระธาตุสำหรับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนอันนี้มันทอยจี้ก็ถือว่ามันทอยจี้ก็ศึกษาเรื่องนี้มานิดหน่อยนะคะถ้าเกิดกล่าวผิดยังไงก็นะคะไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยแต่ว่าอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังเพียงแต่ว่ายุคใหม่สมัยใหม่เนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวของการเรียนรู้ว่านะคะกายของเราเนี่ยมีองค์ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันก็คือสสารแล้วก็นะคะมีประจุไฟฟ้าแต่ละเซลล์ในจำนวน50ล้านล้านเซลล์เนี่ย1เซลล์นะคะจาก50ล้านล้านเซลล์เนี่ย1เซลล์มันจะมี 1.4 โวลต์นะคะ 1.4 โวลต์ดังนั้นนะคะในเรื่องราวขณะที่ร่างกายเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะองค์ประกอบธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟจึงเป็นเรื่องที่เราต้องดูแลนะคะเรามีองค์ประกอบของธาตุน้ำเนี่ยถึง 70% ในกายและในจำนวนสสารนะคะสสารทั้งหมดนะคะทั้งหมดที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะแม้กระทั่งก้อนหินก้อนนี้นะคะก้อนหินก้อนนี้นะคะหยิบพี่ก้อนหินขึ้นมานะคะคือในส่วนของก้อนหินก้อนนี้เนี่ยนะคะไม่รู้ว่าเขานะคะเขาก็อยู่กับโลกมาตั้งแต่แรกแรกเริ่มแหละแต่ไม่รู้ว่าเขาเริ่มต้นจากนะคะก้อนขนาดไหนนะคะจนปัจจุบันเหลือก้อนเท่านี้ จนปัจจุบันนะคะพี่หินเนี่ยเหลือก้อนเท่านี้และสิ่งที่มันทอยจี้ไปเจอพี่หินเนี่ยนะคะมันไม่ได้เจอจากสนามหญ้าไม่ได้เจอจากนะคะพื้นที่ที่จะต้องมีหินเยอะๆนะคะอันนี้คือเจอข้างทางนะคะข้างทางอยู่ตรงฟุตบาทก็เกือบจะตกถนนเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็มองดูแล้วเอ๊ะใครเอาหินอะไรมาวางไว้นะคะจึงได้นะคะหยิบพี่หินมานะคะมาดูแลมาล้างทำความสะอาดและก็มาอยู่ด้วยกันอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าพี่หินตรงนี้นะคะก็มีน้ำอยู่ 70% เป็นองค์ประกอบเดียวกับเราดังนั้นนะคะมันโทจี้กับหินคือหนึ่งเดียวกันนะคะก็คือมีความเป็นสสารเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามองไม่แตกแยกนะคะไม่แตกแยกว่านี่คือวัตถุอันนี้คือนะคะสัตว์ประเสริฐ <laughs> ถ้าเราไม่แตกแยกนะคะ พี่หินเขาก็เป็นสสารแต่เพียงแต่ว่าเขานะคะไม่ใช่ว่าไร้จิตวิญญาณเพียงแต่ว่าเรานะคะมีจิตวิญญาณและมีกายภาพนะคะที่เคลื่อนย้ายได้แต่สสารเขาเคลื่อนย้ายไม่ได้แต่เขาเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวนะคะหรือไม่อยู่นิ่งมีการนะคะเซลล์ต่างๆมีการขยับ <laughs> ถ้าเกิดอยากเห็นว่าหินขยับได้หรือตัวเราขยับได้มากกว่านี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ใช้ในเรื่องราวงานวิจัยและกล้องนะคะ กล้องที่สามารถมองเห็นว่าเซลล์ต่างๆมีการเคลื่อนย้ายนะคะอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรที่อยู่กับที่นะคะไม่มีอะไรที่อยู่กับที่ไม่มีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นโลกนี้เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถึงได้เรียกว่าไตรมีส่วนของคำว่าไตรลักษณ์เพราะทุกอย่างต้องเคลื่อนต้องเคลื่อนต้องเคลื่อนนะคะเคลื่อนเพื่อที่จะพัฒนาเคลื่อนที่จะเติบโตเคลื่อนที่จะไปข้างหน้าเคลื่อนไปสู่ในเรื่องราวจุดสูงสุดของการพัฒนาในระบบที่นะคะไม่อาจจะบอกว่าแค่ระบบจักรวาลใดจักรวาลหนึ่งแต่เป็นเรื่องของนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะมหาจักรวาล นะมันไกลไปถึงขนาดนั้นน่ะวันนี้มันทอยที่ตื่นเต้นมากในการที่จะได้ไลฟ์สดเรื่องนี้ นะคะก็ถือว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่ในห้องทดลองตัวเราเองคือนักทดลองคือนักวิทยาศาสตร์ของชีวิตเรา เราจะต้องเก็บสถิติชีวิตตัวเราจะต้องบันทึกนะคะในเรื่องราวจารึกชีวิตเราว่าถ้าฉันใช้อารมณ์หรือนะคะมีในเรื่องราวการดำรงชีวิตแบบเนี้ยนะคะและฉันได้ผลลัพธ์แบบเนี้ยนะคะสำหรับคนที่อยู่ใน safe zone ใช้ชีวิตแบบเดิมๆผลลัพธ์คุณก็ได้แบบเดิมๆนะคะจะดีกว่าไหมคุณนะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วจะดีกว่าไหมนะคะลองคิดและวางแผนเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะวันละ 1% หรือพัฒนาวันละ 1% นะคะเพื่อการที่จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลง ออกจาก safe zone อันนี้คือสำคัญมาก นะสำคัญมากแต่ถ้าเกิดใครอุกฤษก็คือจิตกล้าหาญนะคะการเปลี่ยนแปลงหักดิบมันก็เป็นเรื่องราวที่คุณกำลังสวมรอยการเป็นใครบางคนและต้องการเปลี่ยนชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือ นี่ก็คือเป็นการเปลี่ยนสสารของตัวคุณเองไปสู่สนามพลังงานควอนตัมนะคะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ นิดเดียวแต่มันสะเทือนทั้งโลกกันนะเพราะว่ามันเปลี่ยนเส้นทางพลังงานที่จะต้องทำจักรวาลจะต้องทำงานหนักเพื่อจะให้คุณได้เป็นในสิ่งที่คุณต้องการจากปลายทางที่คุณเห็นภาพนะคะที่คุณเห็นภาพ ดังนั้นภาษาอังกฤษจึงใช้คำว่าไม่ได้มาเปรียบเทียบคำนี้นะแต่ภาษาอังกฤษอีกวลีหนึ่งที่มันทอยจี้แบบชอบมากๆเขาใช้บอกว่า don't be normal be an example นะนั่นก็คือว่าอย่าเป็นอะไรที่ปกติธรรมดาเลยนะคะแต่จงเป็นตัวอย่างนะคะชีวิตคุณคือนักวิทยาศาสตร์อยู่ในห้องทดลองของโลก การ ผิดพลาดจากห้องทดลองไม่เกิดความเสียหายบนโลกใบนี้ในชีวิตของคุณ มันมีแต่เรื่องคุณจะได้ประสบการณ์และ นำในเรื่องราวนะคะไปพิจารณาว่าจะใช้ต่อหรือเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่คุณจะได้โอกาสดีๆมากมายมากมายมากมายหัวข้อมาแรงแซงทางโค้งนะคะก็เลยเอาหัวข้อนี้มาให้ เอาเวิร์กช็อปไปไหมเอาเวิร์กช็อปไปนะคะเพื่อที่จะได้ นำไปนะคะทดลองใช้กับชีวิต <laughs> ทดลองใช้กับชีวิตนะคะเวิร์กช็อปเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้โค้ชครูต่างๆล้วนนะคะลุกขึ้นมาทดลองกับชีวิตของเขาและนะคะบททดสอบไหนที่ใช้ได้ผลเขาก็จะนำมาเผยแพร่จะไม่มีใครเก็บกักกักอุ้ย <laughs> ตกไปแล้วไม่เป็นไรไม่มีใครเก็บกักกับกักนะคะกักในเรื่องราวของพลังงานชีวิตที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงเขาจะรีบบอกรีบบอกรีบบอกถ้าเขาไม่รีบบอกนะคะเท่ากับว่าเขาอม <laughs> เขาโกงนะไม่ใช่โกงสิเขา นะคะ ไม่ได้ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดทุกคนคือปรมาจารย์ดังนั้นการมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้มันเป็นเรื่องหลักการเรียนรู้การทดลองนะคะเมื่อมันได้ผลมีหน้าที่อย่างเดียวคือ คายนะคะคายตะเข็บออกมานะคายออกมาให้หมดอย่าได้ตกค้างอย่าได้ตกค้างเป็นเรื่องราวของอัมพนำหรือนะคะอมภูมิอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะไม่ต้องมีแต่เรื่องที่จะต้องเอาออกมาให้หมดนะคะเพราะนี่คือสิ่งที่ จักรวาล นะคะให้ข้อมูลผ่านร่างพวกเราทุกคนพวกเราเป็น messenger เป็นสื่อกลางนะคะที่จะนำข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด และทดลองใช้กับตัวเองก่อนเมื่อใช้ได้ผลคุณก็มาบอกนะคะเหมือนนักวิทยาศาสตร์อะนะคะทดลองโน่นทดลองท่านทดลองนี่นะคะแล้วถ้าเกิดผิดพลาดก็นะคะผิดพลาดก็เก็บไว้ก่อนแต่เมื่อไหร่ทดลองแล้วได้ผลประกาศ นึกออกไหมมาประกาศใช้แบบนี้สิใช้จำนวนเท่านี้สิแล้วใช้สูตรนี้สิแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์แบบนี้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 นึกออกไหมคะที่รักนะคะนี่ก็เช่นเดียวกัน นะห้องทดลองเนี่ยนะคะห้องทดลองหรือบุคคลที่เป็น ผู้ที่ใช้พลังชีวิตนะคะและได้ผลเนี่ยก็จะเขียน อะไรเยอะแยะมากมายนะคะวันก่อน Mentology ให้สูตรนะคะสูตรในส่วน5555มันก็ไม่ใช่สูตรของ Mentology นะเป็นเรื่องราวที่มีผู้คิดค้นและทดลองกับชีวิตเขาแล้วเขานะคะทำสถิติว่าเขาทำแบบนี้นะคะกับหลายๆเรื่องแล้วเขาได้ผลเขาก็เลยมาถ่ายทอดเป็นหนังสือแล้วก็เขียนขายทั่วโลกระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะคะนั่นก็คือ5555คือ5 3ตัว55นะคะ55แรกก็คือเขียนในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการ55ครั้งนะคะใน1วันคือและต่อเนื่องเลยนะใน1วัน55ประโยคนะคะ55ความ50คือ1ความต้องการแต่55ครั้งนะคะจำนวน5วันนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้จิตใต้สำนึกเนี่ยได้รับข้อมูลที่ตกผลึกและนะคะเชื่อมั่นเชื่อใจว่านี่เป็นข้อมูลที่คุณต้องการจริงๆเป็นเรื่องราวของการใส่โปรแกรมนะที่ชัดเจนให้กับจิตใต้สำนึกว่าไงจิตใต้สำนึกนะคะก็รับคำสั่งนี้ นะคะคือทุกความปรารถนาของท่านคือคำสั่งของเรานะดังนั้นนี่คือเป็นสำนวนที่ใช้คำว่าทุกปรารถนาของท่านความปรารถนานั่นก็คือตัวคุณที่เป็นจิตสำนึกปรารถนานะปรารถนาต้องการอะไร และจิตใต้สำนึกเมื่อนะคะได้รับคำสั่งจาก55ครั้งต่อวันและ5วันนะคะ5วันด้วยกันเนี่ยจิตใต้สำนึกโอ้โหเอาจริงเอาจริงเจ้านายเอาจริงนะคะเขาก็จะไปสั่งพลังงานของจักรวาล นะคะแล้วส่งเหตุการณ์สถานการณ์มาให้คุณตรงกับที่คุณเขียนไป 55 ครั้ง และจำนวน 5 วัน นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ นักทดลอง หรือผู้ที่ใช้ชีวิตนะคะ ในประสบการณ์ของตัวเลข 555 นะคะแล้วได้ผลก็เอามาบอกต่อเขียนหนังสือขายดิบขายดีโด่งดังทั่วโลก และนี่ก็เป็นทอยจี้ก็นะคะขอบคุณท่านผู้เขียนนะคะแล้วก็ผู้ทดลองใช้ชีวิตในแบบระบบนะคะโปรแกรม 555 เอามาบอกเรานะเราไปใช้ดูนี่คือเวิร์กช็อปที่บอกก่อนหน้านี้ วันนี้ใช้ตัวเลขอีกเวิร์กช็อปหนึ่งนะคะเวิร์กช็อปหนึ่งตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่เผื่อคุณจะชอบ คุณไปเลือกเวิร์กช็อปที่ถูกใจนะคะเวิร์กช็อปนี้คือ 369 369 นะคะ369 นี่เป็นเรื่องราวที่ก็น่าสนใจมากเวิร์กช็อป369 ตัวเลข 369 เป็นตัวเลขที่นะคะคุณจะได้จำได้ง่ายๆนะคะ369 นี่ก็เป็นเรื่องราวก็ต้องเขียนอีกเหมือนเดิมนะคะเพราะอะไรเรามีมือมาให้เขียนเรามีมือมาให้ลิขิตและนี่ก็คือเครื่องมือของเราทุกๆคนนักวิทยาศาสตร์ <laughs> นักวิทยาศาสตร์นักทดลองทุกๆคนจะคุณต้องการนะคะให้ชีวิตคุณนะคะเป็นปรากฏแบบไหนคุณต้องเขียนค่ะและการเขียนตรงนี้นะคะกลไกของพลังงานการเขียนมันจะทำให้พลังงานทั่วเซลล์นะคะได้สนใจว่าคุณกำลังสั่งอะไรให้เกิดกับ ชีวิตคุณถึงจะเรียกว่าชีวิตลิขิตได้นึกไหมคะคุณอยากลิขิตเองหรือจะโดนคนอื่นลิขิตนะคะถ้าคุณไม่ลิขิตเองคุณก็จะถูกคนอื่นลิขิตนี่คือเกมบนโลกใบนี้ นี่คือเกมบนโลกใบนี้นะคะเวิร์กช็อป369มันน่ารักมากๆตรงที่ว่าเรามีกี่เวลากินข้าวกี่เวลา3เวลาเช้ากลางวันเย็นนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวการแบ่งช่วงเวลาออกเป็นช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นนะคะเวิร์กช็อป369นั่นหมายความว่าตอนนะคะที่คุณตื่นขึ้นมานะคะคุณจะนะคะบริหารในเรื่องราวนะคะช่วงเช้าที่คุณจะเป็น lifestyle routine ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะในส่วนของเลข3เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการเขียนสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการ3ครั้ง3ครั้งนะคะเป็นเรื่องราวเหมือน จะบอกว่าจะเป็นนะคะในเรื่องราวของเขาเรียกว่า plan daily ก็ไม่ใช่ นะคะ เพราะอันนี้มันทอจี้ก็ มันเป็นเรื่องราวของว่าวันนี้ต้องการทำอะไรนะคะแต่ตัว369นี้ไม่เกี่ยวกับตัวที่บอกว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้างให้แยกออกจากกัน นะให้แยกออกจากกันตัว369เนี่ยเน้นเรื่องเป้าหมายสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะเป็นเรื่องราวว่าวันนี้คุณปรารถนาอะไรให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณหรือความฝันของคุณต้องการอะไรให้เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะช่วงเช้าเนี่ยเขียน3รอบเขียน3รอบด้วยประโยคบอกเล่าด้วยประโยคบอกเล่า และนะคะมีใส่ความรู้สึกว่าเสมือนได้รับแล้วให้ความรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วแล้วนะเคล็ดลับอีกอันหนึ่งก็คือจงขอบคุณขอบคุณขอบคุณอ้าวก็ได้รับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเนอะไหมคะนี่คือในเรื่องราวของกลไกของการที่คุณจะไปดึงไปดูดนะให้สิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการเกิดขึ้นในชีวิตคุณ3รอบนะคะและนะคะเลข6ก็คือไปเขียนอีกรอบหนึ่งตอนกลางวันนะคะผู้ที่เขียนเรื่องราวเวิร์กช็อป369เนี่ยเขามีหลักการและเหตุผลที่ละเอียดมากแต่มันทอจี้จะเอามานะเป็นลักษณะที่แชร์ให้ฟังว่าเขามีคนที่ ใช้ชีวิตทดลองนะคะในเวิร์กช็อปต่างๆแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนในเรื่องราวไลฟ์สไตล์ชีวิตนะคะให้ไปสู่ เบื้องต้นของการเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ 8,000 กว่าล้านบนโลกใบนี้นะคะถ้าลุกขึ้นมา 1% ก็จำนวนเยอะแล้วนะ 2% 3% 4% 5% ก็ยังอยู่นะคะในจำนวนที่ ไม่เยอะเท่าฟากที่ยังไม่ได้เขียนอะไรและยังไม่ตื่นรู้ว่าตัวเองคือนะคะผู้ที่ เป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้เนอะไหมคะเรื่องกลางวันเนี่ยเขียน6รอบส่วนรอบเย็นหรือก่อนนอนนะคะขณะที่ง่วงนอนสลึมสลือเนี่ยฮะเขียนสัก9รอบด้วยประโยคนะคะทบทวนอีกทีหนึ่งด้วยประโยคบอกเล่าฉันต้องการฉันได้รับ นะคะสิ่งไหนๆนั่นก็คือเหมือนเสมือนได้รับแล้วนะคะมีความสุขอย่างไรที่เนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรมีความสุขแบบไหนที่ได้รับสิ่งที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ9ครั้งนะคะดังนั้นเช้า3ครั้งนะคะกลางวัน6ครั้งนะคะเย็น9ครั้งอันนี้แบบ shortcut มากนะคะแล้วคุณก็เอาไปทดลองดัดแปลงนะคะทดลองและดัดแปลงแค่คุณฟังที่มันทอจี้พูดตรงเนี้ยนะคะจิตข้างในคุณก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยต้องทำยังไงแล้วนะคะตัวคุณเองมีผู้รู้ตัวคุณเองมีผู้รู้อยู่ในตัวคุณตัวคุณเอง คือนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และถ้าคุณได้ฟังคีย์ตรงนี้นะคะตอนนี้จิตนะคะจิตใต้สำนึกของคุณก็เริ่มที่จะเริ่มหาข้อมูลพาคุณไปอยู่กระบวนการ process ที่จะทำให้ตัวชีวิตคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงออกจาก safe zone และไปสู่นะคะพื้นที่ที่คุณไม่คุ้นเคยที่เรียกว่าประสบการณ์ใหม่นะคะเมื่อคุณอยู่ในตรงจุดนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ไปลิ้มรสและก็ได้เรียนรู้กับชีวิตใหม่ๆนะคะที่มันน่าตื่นเต้นอิสรภาพและมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะและ ชีวิตคือการแสดง คุณฟังไม่ผิด ก็โลกนี้นะคะ บางศัพท์คำศัพท์ก็เรียกว่าโรงละคร ฝากไว้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะคะถือว่าได้เวิร์กช็อปไป2อัน